อ่ะราคานะครับยืนเหนือเส้นเฉียงอยู่นะครับยืนเหนือเส้นเฉียงอยู่นะครับแต่วอลลุ่มยังเริ่มดึงกลับขึ้นมานิดนึงครับยังไม่ได้เยอะมาก สงสัยเขารอช่วงเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกานะครับสงสัยเขารอช่วงเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกาต้องรอดูสักครู่หนึ่ง นะตรงนี้ โอ้ราคาดึงกลับขึ้นมานะครับ ไม่มีนะปลั๊กก็ไม่ได้หลุดนะครับทุกคน อ่ะนะครับอ่ะทีนี้รอดูโซนสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ราคาเริ่มดึงกลับขึ้นมานิดหน่อยครับแต่จะดูว่าราคาจะสามารถผ่าน โซนเส้นเฉียงตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับถือว่าราคาเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็เทย่อไปย่อมานะครับสวิงค่อนข้างเยอะจังหวะนี้ ไม่ธรรมดานะช่วงนี้นะไม่ธรรมดา ขึ้นมาแล้วย่อนะครับ สงสัยเป็นไปได้เราก็เก็บได้ส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บนะฮะถ้ากราฟมันไม่ได้วิ่งแรงมากนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงจุดที่เรากันหน้าทุนได้นะครับตรงนี้ โอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้อยู่ๆ stream มันหลุดไปนะครับนะอยู่ๆมันหลุดไปนะครับกดจอยเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอดูโซนเพิ่มเติมนะตอนนี้ราคาเริ่มดึงกลับขึ้นมาแล้วคิดว่าเขารอช่วงเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกานะครับ รอเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกานะครับรอดูจังหวะเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ทำไมนี้ไปถูกทางนะถือสัก พันจุดอย่างต่ำเนี่ยผมว่ากำลังโอเค เพราะจริงๆตอนนี้เราขอแค่ห้าร้อยเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าจะได้รูป cover มาเหมือนกันนะครับ อันนี้ fall อีกแล้วแหละฮะลงมา fall นะครับด้านล่างนะ ราคาอย่างนี้นะหลุดมาโอ้โหนะถือว่าโหดนะครับทุกคนดึงขึ้นมาเบรกถึงสามรอบนะครับ แต่ยัง fall กลับมาวิ่งในเส้นเฉียงได้นะครับ ถือว่าต้องชะลอเลยนะครับจุดพวกนี้ รอดูนะครับ ตอนนี้ราคาใกล้จะถึงช่วงเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ ต้องลุ้นช่วงเที่ยงอย่างเดียวเลยนะครับ มีข่าวไหมนะครับ ในณปัจจุบันนะครับ ถ้ามีเนี่ยมีช่วงค่ำเลยนะครับ มีช่วงค่ำไปเลยทีเดียวนะ แต่ว่าช่วงณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นเพิ่มเติมนะนะครับ เมื่อสักครู่นี้ stream มันหลุดนะครับทุกคนนะ อันนี้สองรอบนะครับ ช่วงสี่ทุ่มเลยนะครับ ข่าวอีกทีหนึ่งสี่ทุ่ม พรุ่งนี้โล่งๆนะครับ มีทีหนึ่งช่วงประมาณสามทุ่มเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่นะครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่าไม้นี้ราคาไม่ยอมขึ้นนี่ผมบอกเลยว่า ถือว่าไม่ธรรมดาละในการ break sideway ตรงนี้นะครับ แสดงว่า volume น้อยจริงนะครับ คือไม่ยอมไปเนาะรอบหน้าอาจจะต้องประหยัดไม้นิดนึงนะครับ ดูจากพฤติกรรมและราคาสวิงสะบัด อยู่ในโซนเดิมนานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคิดว่านะฮะยังไงช่วงเที่ยงเนี่ย หรือว่าช่วง สิบสองครึ่งเนี่ยนะครับ คาดว่าจะเป็นช่วงที่มี volume ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะฮะนะครับ เมื่อสักครู่นี้ stream มันหลุดนะครับ ทุกคนแจ้งซ้ำอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะ งงเลยอยู่ดีมันหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะยังไง โซนตรงนี้นะครับ ราคาดึงกลับขึ้นมาไม่เยอะนะครับ ยังดึงกลับมาคือว่าค่อนข้างเท เทไม่ไม่น่ารักเลยนะครับนะ โซนตรงนี้นะ ดีดย่อไม่ยืนเลยนะดึงกลับไปครับ เหลือ volume อย่างเดียว volume buy เนี่ยมาเป็นระยะระยะนะครับ <coughs> นะ จากที่สังเกตนะครับ เพราะว่าอันนี้ใกล้จะถึงช่วงสิ้นปีแล้ว เอ่อ สังเกตนะครับ ราคาเนี่ยหมดจะไปไปเลยนะครับ หมดเวลาเขาจะไปเขาไปเลยเหมือนกัน แต่ถ้าเขาย่อเขาก็ย่อดื้อๆเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าในช่วงณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราเล่นเก็บรอบนะ สมมุติดีด sideway หรือ breakout เนี่ยนะครับ ลองลองจับตาดูดีๆ ถ้า สามร้อย ไม่ไปกันหน้าทุนดักไว้ก่อน ถ้าไปต่อก็ถือไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเราไม่มีทางรู้นะครับว่าโหมดไหนที่ราคาเขาจะไม่หยุด แต่ถ้าเขาเริ่มย่อเริ่มอะไรแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ผมสังเกตเห็นนะ ขึ้นก็คือขึ้นเลยนะ ไม่มีพักเท่าไหร่ แต่ถ้าย่อก็ย่อจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นก็ขึ้นจริงๆเหมือนกันนะครับ มีอยู่สองมูดเลยของเขาตอนนี้ ขึ้นขึ้นจริง ย่อย่อจริงนะครับ แต่กรอบ volume ของเขาอาจจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย แปดร้อย นะครับ ฉะนั้นถ้าเราได้ ห้าร้อย จุด ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วที่ว่าบอกว่าราคาเนี่ยก็ต้องลุ้นแล้วว่าไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับ ถ้าไม่ไปต่อเนี่ยก็มี choice ให้เลือกว่า หรือเราจะเก็บเลยก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้รอดูโซนตรงนี้นะ ผมก็บอกเลยว่า ตอนแรกว่าจะไม่ได้ให้เข้าเยอะขนาดนี้นะ ไปมาออเดอร์มัน มันเริ่มจะไหลมาเพราะว่าด้วยความที่ว่าราคาเด้งหน้าทุนด้วยอะไรด้วยนะครับ หรือลงมาถึง stop loss เราไวไปนิดนึง ความสะบัดของเขานะ รอดูจังหวะเลย แต่ทองคำไทยเนี่ยตอนนี้นะครับใกล้ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ ทองคำโลกไปจะ ห้าพัน เหรียญแล้วนะครับ ทองคำไทยอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไปต่อครับใกล้จะ สิบสองนาฬิกาแล้วอีก สิบ นาที อ่ะผมลุ้นเที่ยงอย่างเดียวละนะครับ ผมลุ้นช่วงเที่ยงอย่างเดียวละ ถ้าราคาไปคือไปนะฮะ ถ้าราคาไปคือไปเลย นะครับ ฉะนั้นเราลุ้นลุ้นแค่ช่วง สิบสองนาฬิกาอันเดียวเลยนะครับ หรือว่าเมื่อกี้มันหลุดเพราะว่าผมไปพูดเรื่อง สงครามหรือยัง มันหลุดเพราะอะไรเนี่ยผมยังงงนะคือนี่เพราะว่า เน็ตค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะที่นี่นะฮะ มันคัดออกไป อ่ะนะครับรอดูนะตอนนี้ราคาก็ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับแต่มีการย่อลงมาอีกรอบละ โอ้ถ้าย่อสวิงมาผมว่าผมรอเลย อาจจะค่ำเลยทีเดียวหรือไม่ก็ช่วงบ่ายสองนะครับ คือเวลาเทรดเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเทรดช่วงเก้าโมงใช่ไหมครับถึงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายสองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อ่ะบ่ายสองถึงบ่ายบ่ายบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับถึงบ่ายสามครึ่งก็จะเป็นช่วงที่เทรดเยอะหน่อย แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วง <coughs> ทุ่มหนึ่งเลยนะครับ ถึงสี่ทุ่มครึ่งประมาณนี้แต่ว่า เอ่อโดยช่วงที่จะไม่เทรดเลยนะครับก็คือช่วงประมาณหกโมงเย็นนะช่วงหกโมงเย็นจะเป็นช่วงที่ หกทำไมถึงต้องเป็นหกโมงเย็นนะครับเพราะว่า กราฟเนี่ย เขาเนี่ยเวลาเวลาช่วงหกโมงนะครับมันจะเป็นช่วงที่แบบกราฟจะโชว์มาเหมือนกับว่าเขาจะกลับตัวนะครับแต่สุดท้ายไม่กลับจริงนะหกโมงเนี่ย เยอะเลยหลายครั้งที่หกโมงเหมือนจะกลับจริงแต่สุดท้ายไม่กลับนะครับ อ่าผมก็เลยเอ่อ mark ช่วงหกโมงไว้เลยว่าเราอาจจะไม่ได้ยุ่งตรงนั้นแต่ช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่กราฟมีโอกาสที่จะเกิด reversal pattern นะหรือช่วงกลับตัวนั่นเอง ดึงกลับมาละอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้กลับขึ้นมาหนึ่งห้าละ นะครับโซนเข้าเราอยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ดจุดห้า นะตอนนี้ หนึ่งห้าจะหนึ่งหก ละนะครับ นี่ครับส่วนใหญ่นะถ้าสังเกตนะครับย่อสวิงประมาณรอบละห้าร้อยนะครับรอบละห้าร้อย เมื่อสักครู่นี้ stream มันหลุดนะครับนะทุกคนขออภัยด้วยนะมันหลุดไปเองนะฮะผมต้องบอกก่อนนะ ผมบอกว่า ทุบคอมทิ้งไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ทุบคอมทิ้งเนี่ย เออมีอยู่มีอยู่วันหนึ่งโหเนี่ยผมสุดเลยมันโดนพอดีเป๊ะแล้ว อะไรไม่รู้มันดุดออกมานะครับยาวเลยแต่ผมก็รีบกลับมาเปิดใหม่ นะครับ อีกประมาณ เจ็ด นาทีครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นเที่ยงนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นเที่ยงหนึ่งละ คือถ้าราคาไม่ยอมไปเนี่ยผม บอกเลยว่าไม่ไม่ปกตินะฮะ นะฮะ ถือว่าแบบว่า โหดมากนะครับ ถือว่าโหดอยู่พอสมควร เพราะว่าวอลลุ่มไม่ค่อยไปนั่นแหละนะ อาจจะเป็นแบบ มันก็มีนะ ถ้ามีก็มีเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเทก็เทเลย ขึ้นก็ขึ้นเลย แต่ว่าในกรอบที่เขารอเนี่ย มัน ตรงนี้นะครับ เส้นเฉียงเนี่ย เขาก็ยังคงทดสอบ อยู่นะครับ ต่อเนื่องนะ อืม เราเข้า buy stop เพราะว่าลุ้นทะลุเลยนะครับ ตรงนี้นะ เราดูซิสเปดเท่าไหร่ในช่วงนี้ แต่วีคที่แล้วเราเก็บไปเยอะอยู่นะครับ วันจันทร์เนี่ย สี่พันห้าร้อย นะครับ <coughs> วันจันทร์เนี่ย สี่พันห้าร้อย จุดอยู่ <coughs> อังคารเก็บไปพุธพฤหัสนะครับ รู้สึกจะว่าสัปดาห์ที่แล้ว จะบวก เหลือแค่วันพฤหัสมั้งนะครับ ใช่ไหมหรือว่าวันวันหยุดวันหนึ่งนะที่มันเป็นวัน มันจะมีวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เราไม่ได้เทรดแค่วันเดียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเก็บไปตลอดนะ สองพัน อันนี้ก็ถืออยู่ สองพัน พันห้า สองพัน พัน พันสองห้าสิบ พันสองห้าสิบ วันพฤหัสก็เก็บไปอยู่ ไอ้ยวัน ขอไปวันที่ พันสองห้าสิบ สองพันห้า พันสอง นะครับ อ่ะ มีบางวันนะเพื่อนๆเราตื่นขึ้นมาเทรดกันตอนเช้าเหมือนกันนะ อันนั้นก็เช้ามากเลย ช่วงประมาณ all time high พอดีนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ยเหมือนวอลลุ่มไม่ค่อยมีเลยนะครับทุกคน มันอาจจะเป็นช่วงที่ ราคารอช่วงเปลี่ยนแท่ง สิบสองนาฬิกาอยู่ก็เป็นได้นะครับนะ แต่ว่าผมต้องบอกว่าจังหวะนี้ที่เราให้เข้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนที่เราเล็งไว้แล้วนะครับว่าถ้าเบรกคงจะไปไกลแล้วล่ะเพราะว่าอั้นขนาดนี้นะครับโดยพื้นฐานถ้าใครเทรดกับกับเรามานะครับห้าเดือน สี่ห้า เดือนเนี่ยจังหวะนี้ยังไงเราก็ต้อง ต้องบายอยู่แล้วเพราะว่าอั้นแรงตรงนี้มันนานนะครับไม่ขึ้นเนี่ยก็เสียดาย นะครับไม่ขึ้นก็เสียดาย เนี่ย นวลทุกคนนะหมดจะขึ้นลูกพี่เขาก็ขึ้นเลยนะครับเหมือนกันจะเด้งก็เด้งแรงนะครับจะย่อก็ย่อแรงเหมือนกันฉะนั้นจังหวะนี้ผมว่าด้วยระยะนะครับโดยระยะห้าร้อยโดยระยะแปดร้อยเนี่ยเพื่อนๆต้องพิจารณาดีๆว่าถ้าเขาไม่ไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเก็บกำไร นะครับสี่ร้อย สามร้อยเพื่อนๆกันหน้าทุนเร็วนิดนึง นะครับแล้วก็ถ้าเขาเริ่มย่อ ย่อก็อ่ะอยู่ที่เพื่อนๆพิจารณาเลยจะเก็บเลยก็ได้นะครับหรือ จะถือต่อก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆเก็บไปแล้วเกินครึ่งไปเลยก็ยิ่งดี นะครับเพราะว่าดูจากรอบสวิงนะตอนนี้เนี่ยอาจจะมีเด้งแรงก็แรงเลยนะย่อก็ย่อแรงเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เกือบจะขิดเหมือนกันก็ดึงกลับขึ้นมา แต่ว่า โดยวอลลุ่มเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับพฤติกรรมนี้เท่าไหร่นะครับที่ราคาเด้งไปเด้งมาเนาะ แต่ก็ยังลุ้นได้นะครับเดี๋ยวรอดู เข้าใกล้ช่วง สิบสองนาฬิกาเข้ามาทุกทีแล้วอีกประมาณ ไม่กี่นาทีครับสามนาทีเท่านั้นเองถึงช่วงเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมลุ้นกับเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับเอาให้ไม้เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆนะเน้นย้ำนะครับไม้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆถือนะฮะถือยาวๆหน่อย นะครับ อืมอย่างต่ำก็ต้องสองสองเนี่ยไม่ได้ไกลมากห้าร้อยจุด จุดที่ประมาณห้าร้อยจุดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเก็บส่วนใหญ่หรืออาจจะเก็บครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราขอแค่ระยะห้าร้อยจุดเนี่ยเพื่อมา cover นะครับแต่ถ้าถือเกินกว่านั้นได้มันคือกำไรละถ้าถือได้ถึงสองเก้าพอร์ตกำไรเลยนะครับงั้นระยะของเราเนี่ยผมพยายามประหยัดกระสุนละในจังหวะเข้าเพิ่มเติมนะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการล็อกไว้ด้วยนะครับในบางโซนนะ นะครับถ้าวอลลุ่มดีมันก็วิ่งง่ายนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะนะครับแจ้งนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้มัน stream มันหลุดไปนะครับนะโดย ไม่ทราบสาเหตุนะครับในนี้ก็เลยเดี๋ยวเรา ไปเช็ค มันตัดไปเองนะอาจจะเป็นเพราะกล้องด้วยอะไรด้วยนะครับไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้รอดูนะครับตอนนี้กราฟก็เริ่มดึงขึ้นมานิดนึงครับ ดึงกลับมาฮะหนึ่งหก หนึ่งหกจุดสองสาม หนึ่งหกหนึ่งหกจุดสามห้าอ่ะ ไปจริงๆสักทีฮะให้ถึงสักสองสองนะ ผมก่อนลงไลฟ์นี่ผมว่าอยากให้ถึงสักสองสองเนี่ยถ้าเข้านี่สี่สี่เจ็ดสี่ถือยาวได้ไหมครับสี่สี่ใช่ไหม อืม สี่สี่เจ็ดสี่ ถือยาวได้ครับผมนะ ผมตัวส่วนตัวผมก็มองไว้ ห้าศูนย์ เหมือนกัน นะครับ แค่ว่ายัง ลูก เอ่อ คุณทองเขาไม่ยอมไปนะครับ ถือ ถือว่าเป้าเนี่ยเรามอง ห้าศูนย์ ได้อยู่ดี นะ ห้าศูนย์ นี่ก็มองไว้เหมือนกัน นะครับ สี่ สี่ ห้า ห้าศูนย์ นะครับ สี่ห้าห้าศูนย์ นะ เป็นเป้าที่ผมก็มองไว้นะครับ แต่เบื้องต้น สองเก้า เนี่ยจะเป็นเป้าเก็บกำไรสำหรับในไลฟ์ที่เราอยากให้ไปถึงในไลฟ์ก่อนเนาะ นะครับ ภาพรวมก็มี มีวิ่งมาบางช็อตได้วิ่งขึ้นมาเป็นพันบ้างนะครับ บางท่านได้เก็บ ห้าร้อย บางท่านเก็บพันหนึ่ง นะครับ ก็พยายามล็อกกระสุนไว้ก่อน ห้าร้อย หกเจ็ดแปดร้อย นะครับ พัน ตอนนี้ลบอยู่ร้อย ร้อยกว่าจุดนะครับ อืม ย่อลงมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ สิบสองนาฬิกาแล้วเปลี่ยนแท่งแล้วนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ เปลี่ยนแท่งช่วงเที่ยงแล้ว ถือว่าสักประมาณไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับ ว่าดึงกลับขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าดึงได้ นะครับ ถ้าดึงได้นะ โอเคเลยนะครับ ดึงได้ไม่ต้องลุ้นต่อ เพราะว่า จังหวะนี้กราฟอาจจะมีการย่อมาเพื่อเปลี่ยนแท่ง แต่ถ้าเจ็ดนาทีผ่านไปแล้วผ่านช่วงสวิงของกราฟไปแล้ว แล้วกราฟยังคงขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่าทิศทางนั่นแหละ เป็นทิศทางที่เขาจะไปจริงนะครับ อืม ก็เป็นแท่งชั่วโมงแท่งที่สามนะที่เราเปลี่ยนมาด้วยกัน อืม ดึงแปลกๆนะครับ ในช่วงนี้นะ อาจจะต้องรอดูเลยนะ โซนเพิ่มเติม โซนอั้นสะสมแรงนะครับ มีอยู่ไม่กี่โซนหรอกนะครับ ไอโซนสะสมแรงเนี่ย แต่ไม่ค่อยไปเนาะ รอดูโซนครับ ตัวนี้แหละ เป็นโซนวัดใจแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเพราะว่า เปลี่ยนแท่งมาประมาณนี้ไม่ถึงเจ็ดนาทีนะ เพิ่งเปลี่ยนแท่งชั่วโมงมาได้หนึ่งนาทีเอง นะครับ ถ้ารูดกลับไปเบรกหนึ่งหกก็คือ ทลายโครงสร้างเดิม แล้วก็บวกกับเปลี่ยนไปเจ็ดนาทีก็แสดงว่าวอลลุ่มสะบัดเนี่ยมันได้หมดแล้วนะครับ เราก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงผันผวนอยู่ อ่ะนะครับ ดูเลยนะ ทองคำไม่ยอมวิ่งนะ โอ้แต่กลับขึ้นมาได้นะนี่มองมองนะ แต่ว่าถ้ารอบนี้ยังไม่ยอมไปอ่ะผมว่าผมรอเอาให้ volume มันแรงเลยทีเดียว นะครับ ดูจากพฤติกรรมแล้วไม่ไม่เชิง sideway ด้วยนะครับนะแต่มันเป็นเหมือนกับ คือถ้าถ้ามองในมุมมองเบื้องต้นเนี่ยมันก็ sideway นะ แต่ว่ามันเป็น sideway ในกรอบแบบ ที่มองไปในเชิงเรื่องของการสะสมแรงมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็น sideway ในกรอบแคบประมาณนี้นะครับ โดยมากเราก็ไม่ได้เทรดกันหรอกนะครับ ส่วนสวิงสะสมแรงในกรอบแคบๆนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมองกรอบใหญ่นะครับ อย่างเช่น buy จุดสั้นนะครับ เด้ง buy ย่อ sell นะฮะต่างๆ ที่เรามองนะย่อ buy อันนี้โอเคอยู่ นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยราคาไม่ค่อยไปละนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบ โมงครึ่งนะครับกราฟไม่ค่อยวิ่ง นะในจุดนี้นะครับเมื่อสักครู่นะนะฮะ stream มันหลุดไปนะสำหรับเพื่อนๆที่กลับเข้ามาใหม่ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม้นี้นะครับผมว่าเรารอเลยนะครับ เรารอดูว่าโอเค ราคาเนี่ยถ้ายืนได้ก็คือยืนนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้เราไม่ต้องฝืนละช็อตนี้เพราะว่า ผมว่าราคาเนี่ย อ่ามันอาจจะเป็นช่วงสะสมแรงของเขานะจังจังหวะ retest ก็ retest เกินมาอยู่พอสมควร นะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วง เอาจริงเราถือไม้เดิมมาเนี่ยนะครับ โดยไม่เปิดมันก็ยาวได้เหมือนกัน ก็ยังไม่ไปไหนอยู่ดีนะครับ ในโซนในโซนต่างๆ เหล่านี้นะ แต่เราปิดไปแล้วล่ะไม้ศูนย์ไม้ศูนย์แปดของเราเนี่ยนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็รอดูสำหรับโซนนี้ผมคาดหวังอันเดียวนะครับ คือคาดหวังแรง pullback นะครับ เมื่อสักครู่นี้มันมีแรง pullback ขึ้นมาละเป็นระยะนะครับ ถ้าช่วงนี้เราเราเทรดกันเนี่ย อาจจะต้องดูว่าจังหวะไหนที่เขา สะบัดแรงแค่ดีดเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ต้องรีบซ้ำรอย่อดูก่อน ถ้าย่อลึก ถ้าย่อลึกก็จะยังไม่ต้องรีบเข้านะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าอย่างช็อตตรงนี้อันนี้ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเบรกไปปุ๊บ เออ fall ลงมาดื้อๆเลยนะครับ เหลือแค่อย่างเดียวที่เราลุ้นดูว่า มันจะมีแรงดึงกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ค่อยหาจังหวะ follow แต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังคงมองโซนเดิมนะครับ ยังคงเป็น สิบเจ็ด กับ สิบแปด อยู่ แค่ว่าอาจจะให้คะแนนมันติดลบนิดนึง เพราะว่ามันไม่ไม่ยอมไปสักทีนะครับ อ่าในทิศทางหนึ่งเราอาจจะมองถูกแล้วล่ะนะครับ จนกว่าอะไรรู้ไหมนะจนกว่าราคามันจะหลุดเส้นเฉียงเนี่ยคืออันนี้ผมถึงจะบอกว่าโอเค อันนั้นนะต้องยอมละว่ามันไม่ไปแล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคายังคงยืนประคองได้นะครับ เหนือโซน แล้วหรือกลับขึ้นไปได้เนี่ย อันนั้นว่ากันเนี่ยนะครับ อันนี้ราคาลงมาถึงแนว stop loss แล้วนะ นะครับ คงต้องหาแนวอื่นๆเพิ่มเติมนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ จังหวะนี้เนี่ย เดี๋ยวผมหาจังหวะเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆได้หาจังหวะ cover นะ เราอาจจะวันนี้ติดลบอยู่นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่ราคาเนี่ยยังไม่ได้แบบบวกเต็มที่นะ คือ สอง ไม้แรกเนี่ยเราบวกอยู่ นะครับ ไม้สามไม้สี่เนี่ย มันไม้สามเนี่ยอาจจะกันหน้าทุนไม่ทันนะ ไม้สี่เนี่ยราคาก็ลงมายาวกับไม้ห้าไม้หกนะครับ ซึ่งเป็นเป็นโซนหนึ่งที่เราก็รอรู้แล้วจังหวะ buy stop break ขึ้นไปได้เนี่ยจะได้ลุ้นขึ้นยาวนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมกันนะครับ จังหวะเนี้ยนะ ถ้า เอาให้ชัวร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอให้ราคาดันขึ้นมานะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้รอให้ผ่านช่วงประมาณ เที่ยงครึ่งไปนะครับหรือช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับน่ากลับมาติดตามอีกทีหนึ่งแต่ว่าช่วงประมาณสัก สิบสองนาฬิกาเนี่ยผมว่ากราฟอาจจะยังไม่ ยังคงไม่ค่อยเลือกทางเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนจะดึงแต่ว่าสุดท้ายกลับมาย่อเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนิดหนึ่งดึงกลับมานะครับก็เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมกันนะโซนตรงนี้ อ่ะนะครับยังโฟกัสอยู่นะแนวประมาณสักช่วงหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนะถ้าเป็นไปได้นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ หรืออาจจะมองทะลุนี่เลยนะเพราะว่าโซนเนี่ยมันย้ำกันแถวแถวหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดซะเยอะ นะโซนตรงนี้ ก็รอดูนะถ้าเกิดว่าราคาเขาไม่ดึงหรือไม่พุ่งแล้วนะ ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีพอดีเลยนะฮะ อ่ะนะครับอ่ะมาเอาวันนี้นะครับกราฟถือว่าวิ่งมาเกินสถิติของเรานะในการที่เราจะ ฝืนต่อนะสำหรับโซนตรงนี้ผมถือว่า ประมาณสามไม้เนี่ยนะครับมันมันคือ maximum แล้วที่ผมจะ สามสี่ ไม้เนี่ยผมคือ maximum แล้วที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ได้เสี่ยงกันขนาดนั้นนะครับแล้วก็รอแค่ตลาดถ้ามันไม่คุ้นเคยเนี่ยเรารอจังหวะใหม่ดีกว่า นะครับเรารอจังหวะใหม่ใหม่นะครับถ้าเกิดว่ากราฟไม่คุ้นเคยนะ อย่างออเดอร์แรกออเดอร์สองเนี่ยผมว่าเรามองทิศทางเดิมแล้วล่ะนะครับจังหวะฝั่งขา buy เติมไม้ buy มาบ้างนะครับก็จะเป็นรอบหนึ่งที่เราได้ถือนะแต่ถ้าเป็นจังหวะอื่นๆนะครับอย่างเช่นไม้สี่ไม้ห้าไม้หกนะครับมันจะเป็นโซนหนึ่งที่กราฟเริ่มเข้าสู่สภาวะสะสมแรงแต่ยังไม่ไปนะครับมีแต่มีทิ้งร่องรอยพวกรอบ swing high swing low ไว้อยู่ นะซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับนะมันก็จะมีช็อตที่โอเค breakout ละช็อตอย่างเงี้ยนะครับยังไงย้อนย้อนเวลากลับไปเนี่ย นะครับจังหวะเนี้ยผมยังไงก็ต้องเข้า buy อยู่ดีนะครับจังหวะแบบนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นการอั้นแรงนะครับสะสมมานาน ถ้าไปจริงๆเนี่ยในสภาวะปกติก็คงจะพุ่งไปแล้วนะครับแต่จังหวะนี้ <coughs> มีการ pull back และเทลงมาเนี่ยโดยที่เอ่อไม่ได้มีประเด็นนะครับหรือข่าวสารก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ อืมนั่นแหละนะครับที่เราต้องต้องดูเพิ่มเติมกันนะสำหรับ volume ของกราฟ และราคาเพิ่มเติมนะครับอ่ะได้เลยนะครับก็นะในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามเพิ่มเติมกันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ผมอาจจะขออนุญาตรอดูจังหวะเพิ่มเติมให้ราคาเขาเริ่มสะสมให้เสร็จก่อนนะครับนะติดตามในกลุ่มเพิ่มเติมนะครับหรือรอช่วงค่ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าจังหวะทุกจังหวะเนี่ยเอาจริงถามว่าถึงแม้ว่าจะมีวันที่เราเราลบบ้างอะไรบ้างมันก็ต้องมีบ้างนะครับนะแต่ว่าในวันอื่นที่เราเก็บเราก็เก็บกันเต็มที่อยู่ดีนะครับเดี๋ยวเรารอดูเพิ่มเติมว่าจังหวะไหนน่าสนใจนะถ้าหลุดสี่ สี่พันห้าร้อย หลุดไหมนะครับ สี่พันห้าร้อย หลุดไหม ถ้าหลุด สี่พันห้าร้อย ได้ก็มีโอกาสไหลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ให้ระวังนิดนึงเพราะว่ากราฟดูอั้นแรงแปลกๆนะครับ ให้จับตาช่วงเที่ยงครึ่งไว้ นะครับ ดีไม่ดีมีโอกาสที่จะได้ลุ้นนะครับนะเดี๋ยวรอจังหวะเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราดูโซนที่ชัดเจนให้เพื่อนๆนะครับ การเทรดเนี่ย นะครับ เรา รอดูโซนที่มันชัดเจนอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเข้านะครับ ถ้าจังหวะไหนมันดูแล้วมันไม่ค่อยไปเนี่ย ยิ่งไปฝืนช่วงนี้มันเป็นช่วงต่อเนื่องนะครับนะเดี๋ยวรอดูก่อนเพิ่มเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวรอจังหวะถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราหาโซนเพิ่มเติมให้นะฮะแต่ยังไม่ใช่จังหวะติดต่อกันต่อเนื่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูให้ราคาเขาเริ่มผ่านไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมดูจังหวะให้ดูนะครับ ไม่ก็หลังช่วงเที่ยงครึ่งไม่ก็ช่วงบ่ายนะครับ หรือไม่ก็ช่วงค่ำอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่ช่วงหกโมงนะครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะเพิ่มเติมนะ ตอนนี้มันอยู่ไม้ที่ต้องตามอีกประมาณประมาณพันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูโซนเพิ่มเติมในการเข้าชัวร์ๆอีกทีหนึ่งครับ ได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะเพิ่มเติมนะครับ วันนี้กราฟอาจจะยังไม่เป็นใจนะครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะที่เราจะเข้ากันใหม่เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แตงโมคุณแบทพี่กิฟต์นะครับ พี่ไอโฟนพี่ลูน่าพี่แนทพี่หนุ่มนะครับ พี่ออยเอ่อพี่โอ พี่หน่อยนะครับ พี่อุ่มอิ่ม พี่เปานะครับ พี่ไพรซ์พี่ซัมซุงพี่ทีพีพี่เด่นด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะเพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามสำหรับโซนถัดไปเพิ่มเติมนะ ตอนนี้ แนะนำว่า ให้ราคาเขาเลือกทางก่อนนะครับ อาจจะประมาณช่วงหลังเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้กราฟ ยังสะสมแรงอยู่นะครับ เพื่อจะจะมีแรงสะบัดขึ้นมาแทรกระหว่างนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ